บทสรุปของบริษัทสตาร์คซึ่งมีปมปัญหาว่าด้วยเรื่องของการสร้างราคามาเร็วเกินคาดครับในส่วนของการตกแต่งบัญชีและทำให้หุ้นปัจจุบันดิ่งฟลอร์นั้นติดฟลอร์ที่ราคาไม่ถึงสตังค์มันไม่ใช่ตัวปัญหาหากว่ากิจการจะเดินหน้าและไปสืบสาวราวเรื่องกัน แต่ประเด็นสำคัญในขณะนี้ บริษัทสตาร์คกำลังเข้าสู่โหมดของ การหยุดการทำธุรกรรมทันทีครับเพราะกลต.สั่งอายัดบัญชีผู้บริหารและบริษัทยกก๊วนเลยครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อทั้งอายัดทั้งกล่าวโทษเนี่ยแล้วบริษัทจะเดินต่อได้ไง เพราะฉะนั้นโอ้นี่ต้องบอกว่าไปไหนๆใครๆก็พูดถึงสตาร์กนะ
ใช่
เพราะถ้าเทียบกับหุ้นมอเนี่ยหุ้นมอคือปฏิบัติการที่จะเอาเงินจากโบรก แต่สตาร์กเนี่ยคือผู้ลงทุนทั่วๆไปเป็นหมื่นเป็นหมื่นรายไง
ผู้ถือหุ้นเป็นหมื่นรายไม่พอครับบรรดาเจ้าหนี้บรรดาผู้ถือหุ้นกู้
ครับ ครับ
ในตลาดหุ้นตลาดทุนตอนนี้ไปไหนก็พูดกันเรื่องเดียวสตาร์คจะจบยังไง
เนี่ย
ตอนนี้ไม่ต้องถามแล้วครับ กลต.กล่าวโทษล่าสุดสดๆร้อนๆ10 รายฐานตกแต่งบัญชี
ครับ
สตาร์คร้องต่อ DSI 1. บริษัทสตาร์ค
ครับ
2. ชนินเย็นสุดใจ
ครับ
3. วรรณรัตน์ตั้งคารวคุณ
ครับ
4. ชินวัตรอัศวโภคี 5. ศรัทธาจันทระเศรษฐเลิศ
อันนี้เป็นอดีต CFO
6. กิตติศักดิ์จิตประเสริฐงามอันนี้เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทเฟลดอทอินเตอร์เนชั่นแนล
ครับ
ไม่พอฟ้อง บริษัทกล่าวโทษบริษัทเฟลดอทอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดด้วย ฟ้องบริษัทไทยเคเบิลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดด้วย ฟ้องบริษัทอดิศรสงขลาจำกัดด้วย
นี่ด้วย
ฟ้องบริษัทเอเชียแปซิฟิกดิลลิ่งเอนจิเนียริ่งครับ
เอเชียแปซิฟิก นี่คือ10 ราย
นี่คือกล่าวโทษ10 ราย แค่นี้ ไม่เป็นไรครับเพราะกล่าวโทษ10 ราย แต่ในคดีทุจริตในกรณีสตาร์คกลต.ไปนี้อีกไม้หนึ่งครับ
ครับ
สั่งอายัดทรัพย์สินและห้ามออกนอกประเทศของบุคคลที่เกี่ยวพันทั้งหมดใน บริษัท 1. อายัดทรัพย์สินและห้ามออกนอกประเทศในกรณีของบริษัทสตาร์ค
อันนี้10 รายที่โดนเมื่อกี้
10 รายเมื่อกี้นี่บริษัทสตาร์ค
ครับ
2. บริษัทเฟลดอทอินเตอร์เนชั่นแนล
ครับ
3. บริษัทไทยเคเบิลอินเตอร์เนชั่นแนล 4. บริษัทอดิศรสงขลา
ใช่ครับ
5.
บริษัทเอเชียแปซิฟิกดริลลิ่งเอนจิเนียริ่ง
และที่ห้ามออกนอกประเทศชั่วคราว 15 วันคุณชนินทร์เย็นสุขใจวรรณรัตน์ตั้งคารวะกุลคุณชินวัตรอัศวโภคีศรัทธาจันทรเศรษฐ์เลิศเนี่ยนะกิติศักดิ์จิตประเสริฐงามซึ่งตอนนี้1 ใน 5 คนนี้ก็บอกห้ามออกนอกประเทศเนี่ยบางคนก็บอกไปอยู่ฮ่องกงแล้ว
<laughs> นี่คุณผู้ชมตามดีๆนะ ไอการอายัดบัญชีบุคคลเนี่ย กรณีหนึ่ง
ครับ
พี่วี
ครับ
กรณีหนึ่งนะ
ครับ
อายัดบุคคลไม่เป็นไรแต่พออายัดบริษัทเป็นไง
โอ้พอยัดบริษัทปั๊บก็คือว่าสภาพแล้วเงินยังไงฮะจะจ่าย ลูกไอ้จะพนักงานยังไงอะ
ใช่
คู่ค้าซื้อของยังไงอะ
ใช่
อายัดบริษัทเหมือนกับปิดบริษัทแบบทั่วไปเลยนะ
มาจุดจบเร็วจากมาตรการของกลต.เลยครับ
ครับ
เพราะนั่นเท่ากับใครที่เป็นคู่ค้าผมต้องสั่งจ่ายเงินผมสั่งจ่ายยังไง
ไม่ได้แล้วตอนนี้
เพราะบัญชีผมถูกอายัด
อายัดแล้ว
และถ้าผมไปเคลื่อนบัญชีเจ้าหน้าที่จะอนุมัติผมไหม
ไม่อนุมัติครับ
เอ้าถ้าไม่อนุมัติแล้วเป็นไงล่ะ
ก็ต้องมีแบบลูกค้าหรือว่าเจ้าหนี้ที่ไว้ใจกันอะบอกอีก180 วันก็มาลุ้นใหม่
โอ้ไม่มีใครหรอกครับ
ครับ
พนักงาน4บริษัทเนี่ยมันไม่ใช่เป็นพันนะครับ มันเป็นหลายหลายพันเลยครับ
ครับ
และถ้าปิดบัญชีแบบนี้ยึดบัญชีแบบนี้บอกได้เลยครับ สตาร์ค จบเร็วเกินคาดครับไม่ต้องไปฟื้นฟูกิจการทำมาหาได้กันหรอกจบ
ครับ
ที่ผ่านมาสตาร์คเจอปัญหาอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นคือ ตกแต่งบัญชีครับ
นะ
และผลการตกแต่งบัญชีของสตาร์คนี่แหละครับทำให้รายได้ที่เกิดขึ้นจริงกับรายได้จากบัญชีไม่ตรงกันครับ
ครับ
PwC PricewaterhouseCoopers ไปพบว่าเป็นเช่นนั้นครับ
ครับ
และก่อนหน้านั้นไม่พบครับ
ครับ
ปี 65 รับรู้รายได้จากการขาย ของลูกหนี้สูงเกินจริง 5,000 ล้าน
สูงเกินจริงนะ ก็คือตกแต่งบัญชีสูงเกินจริง 5,000 ล้าน
ใน 5,000 ล้านเนี่ยขายจำนวนมากให้แก่ลูกหนี้ที่เป็นพวกเดียวกันอยู่ 1,800 กว่าล้าน
นั่น
พฤศจิกายน ถึงธันวาคมจ่ายเงินค่าสินค้าล่วงหน้าแก่ลูกค้าไป3ราย เท่าไหร่พี่วี
1451 ล้านบาท รับเงินจากลูกหนี้การค้าต่างประเทศอยู่ 2,000 ล้าน 2,000 ล้านครั้งหนึ่งและก็ 4,000 ล้านหนึ่งที่สำคัญโอนเงินให้กับเอเชียแปซิฟิกเนี่ยฮะเป็นบริษัทเกี่ยวข้องผู้ถือหุ้นรายใหญ่สตาร์ค
เอาแปลความง่ายๆ โอนเงินเอเชียแปซิฟิกดริลลิ่งเอนจิเนียริ่งเนี่ยบริษัทที่เกี่ยวข้องกับผู้ถือหุ้นสตาร์คผู้ถือหุ้นสตาร์คคือใคร ไม่ต้องวกวน
ครับ
คือวรรณรัตน์ตั้งคารวะคุณ
บริษัท A
ก่อนปี 64 ถึง 65 รับรู้รายได้สูงเกินจริงอยู่1,000 กว่าล้านครับ
ครับ
ปี 65 บันทึกค่าจ่ายค่าแรงพนักงานสูงเกินจริงไป 99 ล้าน
ครับนี่บริษัทนี้
นี่บริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะอันนี้TCI
รับรู้รายได้สูงเกินจริง600 ล้าน89 ล้านในช่วงก่อนปี 64 คือ 3-4 บริษัทที่เขาสั่งอายัดทรัพย์
ครับ
แล้วก็กล่าวโทษอ่ะเกี่ยวข้องการแต่งบัญชีหมดเลย
เกี่ยวข้องกับการตกแต่งบัญชีหมดเลยครับ
ครับ
ประเด็นปัญหาก็คือว่ามาตรฐานของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ มาตรฐานของผู้ตรวจสอบบัญชี มาตรฐานของคณะกรรมการบริหารของบริษัทมันอยู่ตรงไหน ตอนนี้ล่าสุดสดๆร้อนๆอีกหนึ่งในคนที่ถูกดึงเข้าไปให้ทำหน้าที่ตรวจสอบและเป็นที่ ผู้เป็นประธานตรวจสอบ อภิวุฒิทองคำ
ลาออก
ลาออกครับ
ได้เข้าไปสัก2 เดือนได้ไหม
กว่าแล้ว
เหตุผลในการลาออกเขียนในเอกสารเขียนในจดหมายเลยนับ จากช่วงเวลาวิกฤต ปัจจุบันทางบริษัทสามารถสรรหาคณะกรรมการบริษัทที่สามารถเข้ามาทำหน้าที่ดูแล และบริหารบริษัทได้เต็มเวลาแล้วจึงถือว่าหน้าที่ของข้าพเจ้าได้รับที่รับการขอเนี่ยให้ช่วยเนี่ยได้เสร็จลงแล้ว
ล้อรอ
<laughs> ไอ้นี่คือฉากหน้า
แต่ความเป็นจริงตอนนี้ประเด็นหนึ่งที่รับรู้กันแน่นอนครับ
ครับ
สตาร์คไปไม่ได้ครับแม้แต่ ว่าที่ CEO ครับ
โอ้นี่เพิ่งเข้าไป
ภูมิพัฒน์ ศินาเจริญ ถูกดึงเข้าไปเพื่อให้ไปทำหน้าที่ฟื้นฟูบริหารจัดการสตาร์คเพื่อหาเงินมาคืน 1. ผู้ถือหุ้น
ครับ
2. เจ้าหนี้ 4.
ครับ
ลูกค้า 5. พนักงาน 6. ฟื้นฟูให้คืนกลับมาสู่ปกติเข้าไปกี่วัน
เข้าไปแต่งตั้งวันที่4ถึงวันนี้ลาออกแล้วกี่วัน4 วันนะ
ฮะ
ก็วันที่4 กรกฎาคมไงกี่วันล่ะ
เหรอ
ไปนะไปเป็นคือไปเป็นว่าที่ CEO และเปลี่ยนผู้ลงนามมีอำนาจในการลงนามนะแทนคุณวรรณรัตน์นะ คือตัวแทนเลยล่ะตัวจริงแบบกะไปฟื้นเลยอยู่ได้4 วัน
เอา4 วันแล้วทำไมลาออก
ต้องมีอะไรเขาบอกโอ้ คนนู้นก็บอกเอาระวังนั้นนะคนนั้นก็บอกระวังนี้นะครอบครัวก็บอกไปได้ยังไงนะ
ผมได้ยินเป็นว่าเมียว่านะ
<laughs> แล้วมันอย่างเดียวนะ
ภูมิพัฒน์เป็นคนกลัวเมียครับ
ไม่ใช่อย่างเดียวแต่ผู้ใหญ่ที่เขาเคารพก็ดุเหมือนกันนะ
ว่าเข้าไปทำไม
นี่มาจากบริษัทอะไรนะครับ
มาจากบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายหนึ่งครับ
<laughs>
แล้วก็เครือข่ายธุรกิจก่อสร้างรายใหญ่ครับ
คนนั้นแหละครับ
แสดงว่าผู้บริหารสองรายเนี่ยที่เข้าไปเนี่ยมองเห็นสภาพแล้วว่า สตาร์คไปไม่ได้ครับและไปไม่ได้ถึงตอนนี้ผมว่าคนเดือดร้อนสูงสุดนะพี่วี
ครับ ครับ
สงสารพนักงาน
โอ้พนักงานเป็นพันคนนะเฉพาะสตาร์กนะ
ไม่รู้อีโหนอีเหน่
ไม่พูดถึงบริษัทย่อยนะตัวสตาร์กพันกว่าคนและคู่ค้าอีกล่ะ
โอ้โห
เพราะนั้นมาดูที่ว่าปมแต่งบัญชีเนี่ย แบบเอาฉบับย่อเลยเผื่อใครที่ไม่ได้ตามสตาร์กนะฮะ
ครับ
สตาร์กเนี่ยเหตุผลที่มันแดงเนี่ยสตาร์กเนี่ยแจ้งงบการเงินปี65ของกลุ่มบริษัทเนี่ย
ครับ
พลิก จากที่กำไรนะขาดทุน 6.6 พันล้าน นะแม้งวด9เดือนปีแรก65ปีแรก65 9เดือนนะดูสินะทั้งปีเนี่ยขาดทุน 6.6 พันล้านแต่ตอน9เดือนแรกเนี่ย
ครับ
กำไรเท่าไหร่ครับกำไร 2,000 ล้านครับ 2.2 พันล้านนะ9เดือนนะพอครบ12เดือนปั๊บกลับมาขาดทุน
โอ้
6,000 โอ้โห
โอ้ ตกใจกันทั้งบางสิ
เนื่องจากงบการเงินไม่ถูกต้องบอกตอนอ้าวก็คือแต่งไหมล่ะ
หลังจากนั้นบริษัท
สภาพคล่
เจอปัญหาเลยครับ
องของธุรกิจมีปัญหาหนักหลังหนี้สินหมุนเวียนสูงกว่าสินทรัพย์หมุนเวียนถึง 6.6 พันล้านส่วนผู้ถือหุ้นติดลบ 4,000 กว่าล้าน ธุรกิจไปต่อยาก ผู้สอบบัญชีบอกเทียบกับ3บริษัทย่อยเนี่ยโอ้เนี่ยเจ๊งหมดเลย
เจ๊งหมดเลยเอาประเด็นสรุปก็คือ
ครับ
ตัวบริษัทสตาร์ค โดยมีคนกระทำการบางอย่างทำให้รายได้ รายรับ
ครับ
กำไร การซื้อขายและขนาดสินทรัพย์มันโตสูงขึ้นโตสูงขึ้นโตสูงขึ้นทุกปี ในขณะที่รายได้จริง น้อยกว่าที่คิดและผลที่ตามมาทำให้ราคาหุ้นสูงขึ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 ้น และเจ้าของรวมถึงตัวคณะผู้บริหารประสงค์ที่จะขายหุ้นบริษัทเนี่ยให้กับพันธมิตรรายหนึ่ง
ครับ
ในระหว่างทางที่หุ้นขึ้น ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ทั้งหลายก็มีความมั่งคั่ง
ครับ
และสามารถที่จะขายหุ้นออกไปจากราคาที่ซื้อได้มาและราคาที่ขายเกินกว่าต้นทุนตัวเอง4 เท่า
ครับ เนี่ย
นี่
เดี๋ยวดู
ผลแต่พอดีลล้ม คราวนี้มีปัญหาครับ
ครับผู้รับความเสียหายจากสตาร์กเนี่ยนะ
มีเท่าไหร่
12 บลจ. 5,580 ล้านบาท
อันนี้บลจนะ
บลจ. ลงทุนนะ ผู้ถือหุ้นกู้5รุ่น 9,200 ล้านบาทผู้ถือหุ้นรายย่อย 9,600 ราย
คุณดูพิษสิ
ครับ
พิษจากการตกแต่งบัญชีตัวเดียวนะครับผู้เสียหายทั้งหมดระเบิดระเบ้อและผู้เสียหาย
โอ้
12 รายเนี่ย
คือบลจ.เนี่ยเวลาเขาลงทุน
บลจ.ทั้งนั้นนะครับ
คือเขาจะพิจารณาเป็นพิเศษนะ
ใช่
แสดงว่าคนที่ทำบัญชีนี่แบบ ดูไม่ออกเลยเหรอ ระดับมืออาชีพทั้งนั้นเลยเนี่ย
มืออาชีพยังดูไม่ออกเลยครับ
นี่
แล้วคนที่ไปมีส่วนเกี่ยวพันเนี่ยคุณดูดิมืออาชีพทั้งนั้นแหละเนี่ย
<laughs> มืออาชีพทั้งนั้นแหละครับ
แต่มืออาชีพนี้ไม่สามารถไปดู
นี่
งบและไส้ในได้ครับ
ครับ
ตอนนี้ถามว่าแล้วใครอะทำอดีต CEO ของบริษัทสตาร์ค
ฮะ
คุณศรัทธาใช่ไหม
ครับ
คุณศรัทธาบอกว่าที่ทำทั้งหมดอะ ถูกสั่งการโดย3คนเนี้ย
เออ
1 โอ
อ่า
2 เอ
เอ อ่า
3 ก๊อฟ
อ๋อนี่นะสามคนนี้นะ
เขาใช้ชื่อย่อนะ1 ช
<laughs>
2 ว 3 ก ผมไม่ต้องวไม่ต้องช
ครับ
1คือชนิน
ครับ
ก็คือโอ
ครับ
2 วรรณรัตน์
วรรณรัตน์
คือเอ
ครับ
ส่วนกนั่นคือ
ก๊อฟ
ก๊อฟ ทนายความทางด้านภาษีเป็น tax lawyer ครับสตาร์ค ที่สร้างบัญชีรวง ไม่ทำให้ผู้ถือหุ้นเท่านั้นที่เดือดร้อนครับนักลงทุนในตลาดหุ้นเดือดร้อนไม่พอแต่กำลังเหมารวมมาถึงตอนนี้พนักงานคู่ค้าพันธมิตรวิกฤตสตาร์ค จะรุนแรงแค่ไหน รัศมีทำการ ต้องบอกว่าพี่วีระเบิดเลยนะ
เขาบอกว่าระเบิดที่เห็นตอนนี้ยังไม่ใช่ความเสียหายทั้งหมดนะ ต้องดูต่อทีนี้ไปว่าสตาร์คล่มเนี่ยจะกระทบบริษัทแม่อะไรไหม
โหใช่
กระทบบลจ.ไหมเกิดก็เรียกเกิดฟันลันไหมก็คือว่าตื่นตระหนกถอนจากกองทุนต่างๆไหม เกิดความเสียหายขึ้นไหม
พี่วีเชื่อไหม
ครับ
ถ้าจากที่หนึ่งมันระเบิดน่ะที่อื่นมันก็ทรุด
และบอกที่เปลี่ยนกรรมการ 3-4 วันนี้ ไม่ใช่เปลี่ยนเพราะต้องการนั่นนี่นะ เจ้าหนี้ บีบมา
บีบให้เปลี่ยน
ให้เปลี่ยนเสร็จแล้วก็คือว่าแล้วไงฮะมันจะพัวพันกับบริษัทแม่ไหม
โอ้โหอันนี้ลาม
โอ้โหนี่เป็นเรื่องใหญ่เพราะตอนนี้คนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้และความเสียหายไม่ได้อยู่แค่นี้นะบทจบไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ความเสียหายตอนนี้ใหญ่หลวงมาก